จึกจักจึกจักอยู่ในกูวันนั่นล่ะแต่ว่าเขาบ่ปาก
เออ
ไม่ใช่ดวก
ว่ามันรถห่าง
ไม่ใช่ดวกเป็นดวกคือบ่มาเนาะดวกเป็นดวก ไปอ่านลาดก็บาด ดวกเป็นดวก
เราเศร้าดวงแล้ว
แล้วเศร้าดวกแล้วไปอ่านลาด
พอดี ก็เลย น้ำล้างออกเขา
ราคาสร้างบ่ออกเขาเจ้าก็ว่าพากันเล่นบาดนี้เขา ฟังจรัสแปดแปดนั่น โอ้ยสร้าง
บ่เป็นตาขี่เลยรถโอ้
สร้างได้
บ่นิ่มบ่นอนเลย